ฉันเอื้อเฟื้อแบ่งปันความรู้ด้านดีให้กับผู้คนมากมาย ฉันโชคดีในด้านการงาน ฉันโชคดีในด้านความรัก ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันโชคดีทางด้านการเงิน ฉันเป็นคนมีความสุขตลอดเวลา ทุกครั้งที่ฉันแบ่งปันสิ่งดีงาม เรื่องดีๆมักเกิดขึ้นกับฉัน ทุกความเจริญรุ่งเรืองของฉัน ล้วนเกิดจากการทำความดีของฉันเอง ฉันเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันคิดต่างอย่างสร้างสรรค์ในทุกเรื่องราว ฉันมีเอกลักษณ์ที่เป็นที่รักของผู้คน ไม่ว่าฉันทำสิ่งใด ฉันมักประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน ฉันมีความคิดด้านดีเท่านั้น